เป็น ห้องพักที่น่าอยู่หรูหรามากเลย สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นทางขึ้นนะคะ เป็นบ้านเรือนไทยนะเพื่อนๆเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะคะ ร้านอาหารเป็นห้องพักนะคะเพื่อนๆ สวยนะคะหรูหรามากเลย สวยมากเลยเพื่อนๆ ดูสิ สวยมากเลยค่ะ วาสนาพาร์คปาร์คใช่ไหม ของคำชะโนดเนาะ นี่นะคะ ห้องพักหรูหรามากเลย มีอะไรที่นั่งทานข้าวนะคะเพื่อนๆ สุดยอดเลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ อาหารมาแล้วนะคะ น่ากินไหมเพื่อนๆ อาหารน่ากินมากๆเลยนะคะ อันนี้ยำทะเลนะคะ ยำทะเล อันนี้นะคะ อันนี้ส้มตำทะเลนะคะ มันจะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามต่อนะเพื่อนๆเนาะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ กลางคืนนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศยามคืนงามบ่ค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ที่มานั่งทานข้าวนะเพื่อนๆเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลยนะคะ วาสนาปาร์คนะคะเพื่อนๆ วาสนาปาร์คคำชะโนดนะคะเพื่อนๆ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สวยจริงๆค่ะ นู่นนะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ พี่น้องติดใจนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปคำชะโนดนะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆ รักทุกบ้านนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่หน้าเด้อเพื่อนๆเด้อ เก็บตกเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวยจังเลย มีทุกสิ่งเลยนะคะ สวัสดีค่ะ